นัตถิปัญญาสมาอาภา แปลว่าแสงสว่างเสมอด้วยปัญญาไม่มี อาทิตย์จันทร์ส่องแสงแจ้งกระจ่าง ส่องสว่างรุ่งเรืองเฟื่องเวหา ไม่อาจเปรียบเทียบทันเท่าปัญญา สว่างกว่าสุริยันและวันเพ็ญ แสงอัคคีหมื่นพันจันทร์อาทิตย์ ถ้าถูกปิดบังป้องมองไม่เห็น แต่ปัญญาใครปิดไม่มิดเม้น มองแลเห็นลอดล่าและฟ้าดิน สวัสดีครับท่านผู้ฟังที่เคารพนี่คือรายการกฎแห่งกรรมผมอาจารย์ยอดรายงานตัวครับ เอาทีนี้มาคุยเรื่องนี้กันก่อน เปิดรายการด้วยตำนาน เป็นเรื่องราวสมัยพุทธกาลครับ เมื่อตอนที่พระพุทธเจ้าประทับอยู่ในวัดเชตวัน ท่านได้เล่าเรื่องเศรษฐีคนหนึ่งชื่ออคันตุกะ เป็นเศรษฐีแต่มีชีวิตอยู่เหมือนกับคนยากคนจน ทำไมเป็นอย่างนั้น เศรษฐีอคันตุกะนี่เป็นคนมั่งมีทรัพย์มาก แล้วก็ไม่ยอมให้อะไรใครเลย เวลามีคนเอาอาหารดีๆมีรสอร่อยอร่อยต่างๆมาให้ แกไม่กินอ่ะ แกเอาไปเก็บ แกกินเฉพาะปลายข้าวมีน้ำผักดองเป็นกับข้าวสองอย่างแค่นั้นเนี่ย ของดีๆไปเก็บไม่กินนะปล่อยบูดปล่อยเน่าหมด เวลามีคนเอาผ้าเนื้อดีๆรีดแล้วอบแล้วหอมฟุ้งเนี่ยมาให้ แกก็เอาไปเก็บ นุ่งห่มแต่ผ้าเนื้อหยาบกระด้างเร็วๆพอเขาเอาเกวียนเอารถที่ตระการไปได้แก้วบ้างทองบ้างเทียมม้ามาให้ แกก็ให้เอารถคันนั้นไปเก็บแกก็ใช้รถเล็กๆที่ทำด้วยไม้ฉำฉาแกนะ โยกเยกโยกเยกของแกไปตามเรื่อง เวลาเขากั้นฉัตรทองให้แกก็ให้เขาเอาฉัตรทองไปเก็บ แต่จะกั้นด้วยฉัตรที่ทำจากใบไม้แทนตลอดชีวิตแกไม่เคยทำบุญเลยแม้แต่อย่างเดียว พอตายแล้วก็เลยไปเกิดในนรก นะ ทีนี้พอแกตายแล้วเศรษฐีตายเนี่ย ไม่มีลูก พระราชาก็เลยให้ขนสมบัติมรดกเศรษฐีนั้นเข้าไปเป็นของหลวงทั้งหมดต้องใช้เวลาขนถึง7 วันถึงได้หมด เพราะแกมีสมบัติมากมายเยอะแยะ ตอนที่พระเจ้าประเสนทิโกศลทรงบัญชาให้ขนทรัพย์สมบัติของเศรษฐีขี้เหนียวเข้าท้องพระคลังหลวงเสร็จแล้ว พระองค์ก็ไปเฝ้าพระผู้มีพระภาคเจ้าแล้วก็กราบทูลว่าข้าแต่พระองค์ผู้เจริญ เศรษฐีชื่ออคันตุกะในนครสาวัตถีได้ถึงแก่กรรมแล้วเศรษฐีคนนี้มีสมบัติมากมายแต่ก็ไม่ได้ใช้สอยอะไร ตัวเองใช้ก็ไม่ใช้ ให้คนอื่นก็ไม่ให้ เก็บสะสมอยู่อย่างนั้นน่ะทรัพย์สมบัติของเขาจึงเป็นเสมือนสระโบกขรณี ที่มีผีเสื้อยักษ์หวงแหนไว้ ผีเสื้อยักษ์ในวันเดียวก็ไม่ได้เสวยรสอันประณีตจากโภชนะอะไร นะ เสร็จแล้วตัวเศรษฐีก็เหมือนกัน ไม่ได้มีความสุขจากสิ่งที่ตัวมีเลยเสร็จแล้วก็ต้องเข้าไปสู่ปากมัจจุราชเสียแล้วตายเสียแล้ว คนผู้ไม่มีบุญและมีความตระหนี่ถี่เหนียว อย่างเนี้ย เขาได้ทำกรรมอะไรไว้ถึงได้มีทรัพย์มากมาย นะ จะว่าเขาเป็นคนไม่ดีก็ทำไมถึงรวย นะเขาต้องทำดีไว้ก่อนสิ แล้วทำไมเมื่อเขาเป็นคนดีแล้วทำไมเขาจึงไม่ให้อะไรใครเลย ไม่ยินดีในการใช้สอยทรัพย์ และการบริโภค สิ่งที่ตัวมีอยู่เลย พระพุทธองค์ตรัสว่า ขอถวายพระพรมหาบพิตร เศรษฐีคนนี้ได้ทำเหตุให้ได้ทรัพย์หนึ่ง และ ที่ทรัพย์ได้มาแล้ว ไม่ใช้ หนึ่ง เรื่องมันเป็นอย่างนี้อดีตกรรมของเศรษฐีเนี่ย เกิดในเมืองพาราณสี ไม่มีศรัทธา มีแต่ความตระหนี่ ไม่ให้อะไรใครทั้งนั้นไม่สงเคราะห์ใคร วันหนึ่งที่เขากำลังจะเดินทางไปเข้าเฝ้าพระราชา ก็บังเอิญไปพบพระปัจเจกพุทธเจ้า กำลังเดินบิณฑบาตอยู่ เขาไหว้แล้วก็ทูลถามว่าข้าแต่พระองค์ผู้เจริญพระองค์ได้อาหารมาแล้วเหรอ พระปัจเจกพุทธเจ้าท่านก็ตรัสว่าท่านมหาเศรษฐี อาตมาภาพกำลังเดินภิกขาจารอยู่เนี่ย นั่นเป็นการแสดงว่าท่านยังไม่ได้อาหาร เศรษฐีก็บังคับให้ผู้ชายคนหนึ่งพาพระปัจเจกพุทธเจ้าเนี่ยไปที่บ้านของตัว ชายผู้นั้นก็นำไป ให้ท่าน นั่งแล้วก็ภรรยาเศรษฐีก็จัดภัตตาหารให้ ภรรยาเศรษฐีก็บรรจุอาหารอันประณีตรสเลิศนานาชนิดให้ท่านจนเต็มบาตรแล้วก็ถวายท่านไป พอพระปัจเจกพุทธเจ้าออกเดินมาตามถนนก็มาเจอเศรษฐีที่กำลังเดินทางกลับ จากการเข้าเฝ้าพระราชาพอดีนะ เพราะว่าตะกี้นี่เศรษฐีไม่ได้อยู่ด้วยนะ ตอนที่ให้คนพาพระไปที่บ้านนี่นะเศรษฐีไม่ได้อยู่ด้วย เศรษฐีกำลังจะไปเฝ้าพระราชา พอดีเดินกลับมาก็พระออกจากบ้านมาพอดี รับของมาเต็มบาตรเลยเศรษฐีเห็นพระก็ถามว่า นี่ ท่านได้รับภัตตาหารแล้วเหรอ พระท่านก็บอกว่าได้แล้วท่านมหาเศรษฐี ท่านเศรษฐีก็มองดูในบาตรของพระ นะ เกิดความเสียดายขึ้นมาก็นึกว่าโอ้ยของดีๆทางนั้น อาหารเหล่านี้ถ้าให้ทาสหรือกรรมกรของเรากินแล้วยังจะได้แรงงานทำในบ้านบ้างเป็นประโยชน์เอ้ยน่าเสียดายโอ้เสียของเปล่าๆท่านเศรษฐีนี่ เจตนาหลังจากให้ทานแล้วนี่ไม่ดี ตามธรรมดาทานนะเมื่อบุคคลให้ทานแล้ว มันจะมีสามกาละคือก่อนให้กำลังให้และหลังจากให้แล้ว ให้มีจิตเลื่อมใสตลอดทั้งสามกาละนี่ จะมีผลมากทีนี้ท่านเกิดเสียดายขึ้นมา ตอนนั้นพระพุทธเจ้าท่านก็ ตรัส บอกกับพระเจ้าปเสนทิโกศลบอกว่าขอถวายพระพรมหาบพิตร อาคันตุกะเศรษฐีนี่ได้รับทรัพย์มากเพราะว่าได้ถวายอาหารแก่พระปัจเจกพุทธเจ้า แต่ที่ไม่อาจจะใช้สอยทรัพย์สมบัติได้ก็เพราะว่า ไม่อาจจะทำจิตใจให้สมบูรณ์คือเจตนาหลังจากให้ทานแล้วเกิดความเสียดายขึ้นมา ไม่อยากให้นะ พระราชาก็ทูลถามว่า แล้วทำไมเขาถึง ไม่มีบุตร พระเจ้าข้าก็ทำให้ทรัพย์สมบัติไม่มีคนปกครองต้องส่งเข้าหลวงไป พระพุทธองค์ตรัสว่าขอถวายพระพรมหาบพิตร เรื่องที่เขาไม่มีบุตรนี่เขาได้ทำเหตุเอาไว้ นะ ว่าเมื่อพระเจ้าพรหมทัตครองราชสมบัติ อยู่ในนครพาราณสี พระโพธิสัตว์เกิดในตระกูลเศรษฐีมีสมบัติ80 โกฏ พอโตแล้ว พ่อแม่ล่วงลับไปแล้วนะ เพื่อที่จะได้มัดจิตใจน้องชายไว้ให้ ดูแลบ้านด้วย แล้วก็ดูแลทรัพย์สมบัติ แล้วทำบุญด้วย ผู้พี่นี่ก็เลยสร้างโรงทานใหญ่ เอาไว้ที่ประตูเรือน นะ แล้วก็ให้น้องชายเนี่ย ดูแลบ้านไปแล้วก็ให้ทานไป จะได้ได้บุญ ต่อมา พระโพธิสัตว์เนี่ยคือพี่ชายใหญ่เนี่ย มีลูกชายคนหนึ่ง ตอนนั้นลูกเดินได้เตาะแตะเตาะแตะ ปรากฏว่า คนเป็นพ่อนี่เกิดอยากจะบวชขึ้นมา ก็เลยมอบสมบัติทั้งหมดให้น้องชาย แล้วก็ฝากลูกฝากเมียด้วย ก็ให้โอวาทน้องชายบอกว่าน้องจงอย่าประมาทนะ มีชีวิตอยู่ด้วยการให้ทานนะดีว่าอย่างนั้นให้ทานต่อไป ปรากฏว่าพี่ชายใหญ่ก็ไปออกบวชเป็นฤาษี มีฌานมีอภิญญา อยู่ที่ป่าหิมพานต์ ส่วนน้องชายก็มีลูกเองคนหนึ่ง เขาเกิดความคิดว่าเมื่อลูกของพี่ชายมาอยู่ด้วยอย่างนี้ สมบัติจะต้องถูกแบ่งออกเป็นสองส่วนแน่ๆ ก็เลยคิดจะฆ่าลูกพี่ชายเสีย วันหนึ่งก็ชวนลูกพี่ชายไปอาบน้ำที่แม่น้ำ เมื่อได้โอกาสก็เอาหลานชายถ่วงน้ำจนกระทั่งตายไป พอภรรยาถามถึงลูกที่เขาพาไปอาบน้ำว่าไปไหนเสียเขาก็แก้ว่าเด็กว่ายน้ำเล่นแล้วก็หายไปหาไม่เจอ นางก็ได้แต่ร้องไห้ แล้วก็ปลงได้ก็นิ่งเฉยเสีย คราวนั้นพี่ชายที่บวชเป็นฤาษีโพธิสัตว์นี่ รู้เรื่องอ้อเหาะมาทางอากาศมายืนที่ประตูบ้านเนี่ยไม่เห็นโรงทานนะ ก็นึกขนาดโรงทานนี่น้องชายก็ล้มเลิกเสียแล้ว เมื่อน้องชายรู้ว่าพี่ชายมาก็ลงมาไหว้นิมนต์ให้ขึ้นบ้าน ให้ฉันโภชนะอันประณีต พอเสร็จแล้ว ฤาษีโพธิสัตว์ผู้พี่ชายก็ถามบอกว่า หลานชายไปไหนเสียล่ะ เขาตายไปแล้วพี่ เขาตายด้วยโรคอะไร เขาเล่นน้ำแล้วหายไปครับ อสัตว์ บุรุษเอ้ย เจ้ารู้หรือเปล่าว่าสิ่งที่เจ้าทำนั้นน่ะเรารู้นะว่าอะไรมันเป็นอะไร เจ้าฆ่าเด็กเพราะความโลภไม่ใช่เหรอ เสร็จแล้วพระโพธิสัตว์ท่านก็แสดงธรรม มีนกเขาชื่อ ไมหกะบินไปเกาะที่ต้นเลียบซึ่งมีผลสุก แล้วร้องว่าของกูของกู ร้องอยู่อย่างนั้น ตอนที่มันกำลังร้องอยู่ ฝูงนกที่บินมารวมกันก็พากันกินผลเลียบแล้วก็บินหนีไปส่วนตัวมันเองก็ยังร้องของกูของกูอยู่อย่างนั้น บุคคลบางคนในโลกนี้ก็เป็นฉันนั้น รวบรวมทรัพย์สมบัติไว้มากมายตนเองก็ไม่ได้ใช้สอยเลย และไม่มอบส่วนแบ่งแก่ญาติทั้งหลายด้วย เขาไม่ใช้สอยผ้านุ่งผ้าห่ม ไม่กินอาหารดีๆ ไม่ทัดทรงดอกไม้ไม่ลูบไล้เครื่องลูบไล้ ไม่ใช้อะไรสักครั้งเดียวแล้วก็ไม่สงเคราะห์ญาติทั้งหลายด้วย บ่นเพ้ออยู่อย่างนี้ว่าของกูของกูหวงแหนไว้ จนในที่สุด พระราชาบ้างโจรบ้าง เอาทรัพย์ไป คนคนนั้นก็ยังบ่นเพ้ออยู่ของกูของกูอยู่อย่างนั้น ส่วนผู้ที่มีปรีชา ใช้สอย ด้วยสงเคราะห์ญาติด้วย เพราะว่าการสงเคราะห์นั้นเขาย่อมได้รับเกียรติ เมื่อละจากโลกนี้ไปแล้วก็ย่อมจะบันเทิงในสวรรค์ นั่นก็คือเรื่องราวที่ปรากฏอยู่ ในพระไตรปิฎก เกี่ยวกับเรื่องของคนขี้เหนียวนะครับ เอามาเปรียบเทียบกับนกไมหกะนะ อันนี้มาจากพระไตรปิฎกอรรถกถา ไมยหกสกุณชาดกนะครับเป็นเรื่องของนกนี่โดยเฉพาะเลยนะไอตัวที่ร้อง ของกูของกูนี่แหละ นะครับครับเดี๋ยวพักสักครู่ครับ วันนั้นอาจารย์ยอดคุยเรื่อง เศรษฐีสมัยพุทธกาลเนี่ยยังไม่จบครับ เริ่มด้วยอนาถบิณฑิกะเศรษฐีนะ ตอนนั้น ท่านมีความเคารพรัก ในพระพุทธเจ้าเป็นอย่างยิ่ง ขณะที่พระพุทธองค์ประทับอยู่ที่วัดเชตวัน ก็ไปคอยเฝ้าพระพุทธองค์เข้าเฝ้าวันละ3 ครั้งทุกวัน ไปเฝ้าก็ตระเตรียมข้าวยาคูของขบฉัน จัดให้คนถือไป รวมทั้งท่านยังทำบุญถวายอาหารพระสม่ำเสมอทุกวันไม่ได้ขาดในวัดนะ แต่ต่อมาปรากฏว่าท่านเศรษฐีผู้นี้ได้ตกอับลง เพราะกรรมเก่า ต้องเสียทรัพย์ไปครั้งใหญ่ถึง2 ครั้ง คือพ่อค้าผู้เป็นสหายหลายคนขอยืมเงินไป18 โกฏ นะ อันนั้นครั้งหนึ่ง ทรัพย์อีกส่วนหนึ่งที่ฝังไว้ริมฝั่งแม่น้ำอีก18 โกฏ ถูกน้ำเซาะตลิ่งพัง ทรัพย์ก็ถูกน้ำพัดไปในมหาสมุทร สมัยก่อนเนี่ยไม่มีธนาคารไม่มีที่ฝากต้องหาที่ซ่อนกันเองว่าจะไปเก็บที่ไหนถ้ากลัวโจรก็เอาไปฝังดิน เศรษฐีส่วนใหญ่ก็ถึงได้ฝังดินกันสมัยก่อนนั้น บางคนก็ตายไปโดยที่ ลูกหลานยังไม่รู้เลยเอาไปซ่อนไว้ที่ไหน ก็มีการขุดหาค้นหาก็ถึงได้ว่าสมบัติใต้ดินแต่ก่อนนะที่หากันมีเยอะ นะก็เพราะว่าคนเก่าๆเขาฝังกันแบบเนี้ย เสร็จแล้วพอตัวเองตายไปทุกวันนี้ก็ยังอยู่นะ ทีนี้ตอนนั้นท่านอนาถบิณฑิกะเศรษฐี แม้ท่านจะตกอับลงขนาดไหนก็ตามท่านก็ยังคงให้ทานอยู่เสมอ ตอนนั้นพระพุทธองค์เสด็จไปยังนครสาวัตถีอีกครั้ง ไปที่วัดเชตวันนี่แหละ ท่านเศรษฐีก็เข้ามาเฝ้า พระองค์ก็ตรัสถามว่าในตระกูลของท่านนะยังมีการให้ทานอยู่หรือท่านเศรษฐี เสร็จแล้วท่านเศรษฐีก็บอกว่า ยังให้ทานอยู่พระเจ้าค่ะแต่ว่าทานเนี่ย เป็นของไม่สู้ดีเป็นปลายข้าวบ้างมีน้ำผักดองบ้าง พระพุทธองค์ก็ตรัสว่า วัตถุที่ให้เนี่ยจะเศร้าหมองไม่ดีหรือว่าประณีตก็ตาม แต่ถ้าผู้ให้ไม่เชื่อกรรมและผลของกรรมทานนั้นย่อมให้ผลไม่ดี แต่ถ้าผู้ให้ทานเนี่ยให้ด้วยความเคารพ ให้ด้วยความนอบน้อมให้ด้วยมือของตัวเอง ไม่ทิ้งให้เทให้ให้เพราะเชื่อกรรมและผลของกรรม ทานนั้นย่อมให้ผลดี พระพุทธองค์ก็แสดงธรรมแก่ เศรษฐีหลายครั้งธรรมส่วนมากที่ พระพุทธองค์ตรัสนะเป็นธรรมสำหรับคฤหัสถ์หรือว่าธรรมะสำหรับชาวบ้าน อย่างเช่นว่าจิตที่คุ้มครองรักษาไว้ดีแล้ว ก็เหมือนกับเรือนอันมีเครื่องมุงเครื่องบังดี การให้ทานอาหารย่อมได้รับผลคืออายุวนะสุขภละ ท่านอนาถบิณฑิกาเศรษฐีนี่ได้บำเพ็ญทานรักษาศีลตลอดชีวิตไม่ได้บกพร่องจนกระทั่งถึงบั้นปลาย ขณะที่พระพุทธองค์เสด็จประทับอยู่ณพระเชตวันมหาวิหารตอนนั้นท่านล้มป่วยหนัก ท่านรู้ตัวเองว่าตัวเองจะหมดอายุขัยแล้วก็ส่งคนไปกราบทูลพระพุทธองค์ว่าท่านป่วยหนัก นิมนต์ให้ท่านพระ สารีบุตร มาที่บ้าน พระสารีบุตรกับพระอานนท์ก็ไปเยี่ยมท่านเศรษฐีที่บ้านไต่ถามถึงความป่วยไข้แล้วก็แสดงพระธรรมเทศนา สอนท่านให้ถอนตัณหาทิฏฐิมานะไม่ให้ยึดมั่นถือมั่นว่านี่ของเรานี่เป็นของเรานี่เป็นตัวเรา ธรรมเทศนานี้มีชื่อว่าอนาถบิณฑิโกวาทสูตร นะครับ ท่านเศรษฐีได้ฟังแล้วก็ซาบซึ้งในธรรม ถึงกับร้องไห้ ท่านกล่าวยกย่องว่ายังไม่เคยฟังพระธรรมที่ไหนไพเราะจับใจถึงเพียงนี้เลย ครั้น พระเถระทั้งสองกลับไปไม่นานท่านเศรษฐีก็เสียชีวิตแล้วไปบังเกิดเป็นเทพบุตรในสวรรค์ชั้นดุสิต ในคืนนั้น ตอนปฐมยามล่วงไปแล้วอนาถบิณฑิกะเทพบุตรผู้มีรัศมีอันงดงาม ก็ลงมาเฝ้าพระพุทธเจ้าที่วัดเชตวัน ถวายความเคารพ พระพุทธองค์แล้วก็กราบทูลพรรณนา วัดเชตวันแล้วก็สรรเสริญคุณท่านพระสารีบุตร เรื่องของอนาถบิณฑิกะเศรษฐีนี่มีอยู่หลายเรื่องมีเยอะเลยในพระไตรปิฎก เนื่องจากท่านเป็นอัครทายกผู้ทนุบำรุงพระศาสนาแล้วก็ยึดมั่นศรัทธาในพระพุทธเจ้าตลอดชีวิต แล้วก็ไม่ได้บำรุงแบบธรรมดาธรรมดาแต่อย่างมหาศาลนะก็เลยมีเรื่องเล่าของท่านเยอะมากมาย ในพระพุทธศาสนาเนี่ย ท่านยกย่องมาก เพราะความตกต่ำยากจนไม่อาจทำให้ท่านหวั่นไหวได้ แม้จะจนลงไปเยอะแต่ท่านก็ยังทำบุญทำทานอย่างสม่ำเสมอ ปกติถ้าเป็นเราๆท่านๆเงินทองหดหายไปขนาดนั้นอย่าว่าแต่ทำบุญเลยนะ คุณจะต้อง รีบเอาตัวเองให้รอดในสถานการณ์เฉพาะหน้าซะก่อน แต่ท่านเศรษฐียังคงให้แล้วก็ให้ตลอด แต่เนื่องจากท่านจำเป็นต้องลดคุณภาพอาหารลงไป ทำให้ท่านคงจะเศร้าใจเพราะว่าไม่ได้ให้สิ่งที่ดีๆเหมือนเดิม จนกระทั่งพระพุทธเจ้าท่านมาตรัสสอน ว่าการให้นั้นน่ะ แม้ว่าจะไม่ใช่ของดีเลิศแต่ให้ด้วยใจที่บริสุทธิ์ให้ด้วยความตั้งใจ ให้ด้วยความนอบน้อมด้วยความเคารพนับถือ ก็สร้างกรรมดีได้เช่นเดียวกันก็เลยทำให้ท่านเศรษฐีเกิดกำลังใจที่จะทำทานต่อไป ประเด็นเรื่องการให้ทานนี่นับเป็นเรื่องที่น่าวิเคราะห์มากเพราะว่าคำสอนของพระพุทธเจ้า เมื่อ 2,000 กว่าปีก่อนก็ยังชัดเจนว่า สิ่งที่ให้เนี่ยไม่ว่าจะเป็นของธรรมดาธรรมดาหรือว่าของดีของเด่นอะไรก็ตาม ถ้าคนที่ให้เนี่ย ไม่เชื่อกรรมแล้วก็ผลของกรรม ทานก็ย่อมให้ผลไม่ดี แต่หากเป็นการให้ที่มีความเคารพนับถือให้ด้วยความตั้งใจให้ด้วยมือของตัวไม่ทิ้งให้ไม่เทให้ไม่โยนให้ ให้ด้วยความเชื่อกรรมและผลของกรรมทานนั้นย่อมให้ผลดี ส่วนใหญ่คนก็มักจะคิดกันว่าการให้ทานเนี่ยต้องให้แต่ของดีที่สุดเท่านั้น ของธรรมดาธรรมดาหรือว่าของที่ไม่ดีไม่ควรจะให้ ยิ่งอาหารที่ถวายพระด้วยแล้วยิ่งควรจะเป็นของที่ดีเลิศเท่านั้น แต่คำว่าดีเลิศนั้นก็เป็นสิ่งที่วัดได้ยาก ดีเลิศในแบบของคนกรุงเทพกับดีเลิศของคนบ้านนอกมันไม่เหมือนกันนะ ดีเลิศในแบบของคนไทยกับดีเลิศในแบบของฝรั่งก็ไม่เหมือนกัน ถวายหูฉลามขาห่านอบหม้อดินให้พระฉัน กับถวายน้ำพริกปลาทูให้พระฉันนี่ได้บุญต่างกันหรือเปล่า ถวายน้ำเปล่ากับถวายน้ำส้มคั้นนี่ได้บุญต่างกันหรือเปล่า ถวายผ้าจีวรธรรมดากับถวายผ้าจีวรยี่ห้อเวอร์ซาเซ่นี่ได้บุญต่างกันหรือเปล่า ถ้าคิดแบบทั่วๆไปก็ต้องบอกว่าต่างกันสิ คนถวายของดีๆก็ต้องได้บุญมากกว่าคนถวายของธรรมดาธรรมดาก็ต้องได้บุญธรรมดาธรรมดาสิน้อยกว่า แต่โดยข้อเท็จจริงแล้วการทำบุญทำทานนี่มีปัจจัยเงื่อนไขที่มากกว่าสิ่งของที่ถวาย การทำบุญทำทานที่ให้ผลสูงสุดมีองค์ประกอบ3อย่างครับ 1. วัตถุที่ให้ เป็นของดีของดีที่ไม่ได้หมายความว่าของแพงนะครับเป็นของจำเป็นนะมีประโยชน์สำหรับผู้รับ 2. ผู้ให้ให้ด้วยใจบริสุทธิ์ให้ด้วยใจนอบน้อมให้ด้วยกิริยาที่นอบน้อมนะ 3. ผู้รับเป็นผู้มีศีลอันบริสุทธิ์หากเป็นคนธรรมดาก็เป็นผู้มีศีลห้าหาก เป็นสงฆ์ก็เป็นพระ ปฏิบัติที่ควรแก่การเคารพกราบไหว้ นะ จะเห็นได้ว่าองค์ประกอบทั้ง3ประการนี้ ข้อ1ข้อ2เนี่ยเป็นสิ่งที่เราฐานะผู้ให้สามารถควบคุมได้ แต่สำหรับข้อ3คือผู้รับ จะมีศีลแค่ไหนเนี่ยดีแค่ไหนเนี่ยเราไม่อาจจะรู้ได้เลย เพราะฉะนั้นถ้าโดยทั่วไปแล้วเราให้ทานใครเราก็ไม่ทราบว่าเขาเป็นคนประเภทไหนละแต่เราก็มีจิตที่เป็นกุศลที่อยากจะให้เท่านั้นนะพอแล้ว พระสงฆ์ส่วนใหญ่โดยทั่วไปแล้วท่านก็ประพฤติดีสมเป็นสาวกของพระศาสดา แต่ถ้าเราไปโดนแจ็คพอตไปเจอพระทุศีลเข้าบุญที่เราทำมันก็ได้ไม่เต็มที่ แทนที่จะได้ทำบุญกับพระก็กลายเป็นทำบุญให้ปุถุชน ในคราบนักบวชไป หากเราจะใส่บาตรหรือถวายสังฆทาน สิ่งสำคัญมากในการทำบุญก็คือจิตของเราในระหว่างการทำบุญเนี่ยเราตั้งมั่นมุ่งพระพุทธเจ้าไว้เลยครับว่าข้าพเจ้าถวายพระพุทธเจ้านะคนที่รับไปมันจะเป็นใครก็แล้วแต่เหอะแต่ใจเราต้องการ ถวายพระพุทธเจ้านะ ถ้าเราทำบุญด้วยความรู้สึกที่เป็นสุขความรู้สึกว่าเราได้มีส่วนร่วมในการทนุบำรุงพระศาสนา ความรู้สึกว่ากรรมดีที่เราทำเนี่ย จะต้องส่งผลให้แก่เจ้ากรรมนายเวรและญาติพี่น้องของเราที่ล่วงลับไปแล้วเนี่ยเราย่อมได้รับบุญกุศลอย่างเต็มที่ ขณะเดียวกันการทำบุญทำทานก็ไม่ควรทำแต่ตามวาระโอกาสหรือนานๆทำที แต่ว่าควรจะทำอย่างสม่ำเสมอนะครับสัปดาห์หนึ่งเข้าวัดทำบุญวันเสาร์อาทิตย์นี่ ก็ย่อมเป็นสิ่งที่ดีคือทำอย่างต่อเนื่องสม่ำเสมอผลบุญก็จะส่งให้ดวงชะตาเราดีขึ้นเรื่อยๆไม่ตกต่ำไม่มัวหมอง ดังเช่นท่านอนาถบิณฑิกะเศรษฐี ที่ถึงแม้ว่าท่านจะต้องประสบภาวะทรัพย์สินลดน้อยลงไปแต่ท่านก็ยังมุ่งมั่นทำบุญทำทานอย่างสม่ำเสมอ มีเรื่องเล่าในตอนนี้ด้วยว่ามีเทวดาประจำบ้านท่านมาบอกว่าท่านควรจะทำบุญให้มันน้อยลงเพราะว่าท่านมีทรัพย์สินเหลือน้อยแล้ว ไม่ควรจะทำบุญมากเหมือนอย่างแต่ก่อนนี้ ปรากฏว่าท่านเศรษฐีไม่สนใจคำแนะนำเทวดาเลยโมโหใหญ่ไล่เทวดาออกจากบ้านให้ไปอยู่ที่อื่นได้อีก เทวดาเลยต้องระเห็จไปหาที่อยู่ใหม่ แต่หายังไงก็หาไม่ได้ จนต้องไปปรึกษาพระอินทร์นะพระอินทร์ก็เลยบอกว่าให้กลับไปอยู่กับท่านเศรษฐีเหมือนเดิมนั่นแหละ แต่ว่าให้เอาทรัพย์สินที่ไม่มีเจ้าของจำนวน18โกฏไปให้ท่านเศรษฐีด้วย นะ ประมาณว่าจะได้เป็นการ ล้างความผิดเทวดาก็เลยได้กลับไปอยู่บ้านท่านเศรษฐีก็มอบทรัพย์จำนวน18โกฏให้ ทำให้ท่านเศรษฐีมีฐานะกระเตื้องขึ้นจากเดิม อนาถบิณฑิกาเศรษฐีนั้นดำเนินไปจนจบถึงวาระสุดท้ายของชีวิตเมื่อท่านรู้ว่าอายุขัยของท่านกำลังจะหมดสิ้นแล้ว ท่านก็ให้คนไปกราบทูลลาพระพุทธองค์แล้วก็ขอนิมนต์พระสารีบุตรมาแสดงธรรมอย่างที่ว่าเนี่ยนะครับ ความเป็นไปความเป็นเศรษฐีของท่านอนาถบิณฑิกะนี่ไม่ใช่เศรษฐีแบบอวดร่ำอวดรวย หรือว่าใช้เงินเพื่อความหรูหราฟู่ฟ้าของตัวเองเท่านั้นแต่ท่านเป็นเศรษฐีใจบุญ ชนิดไม่ธรรมดาทำบุญทำทานทุกวัน ให้ทานอาหารแก่คนยากจนวันหนึ่ง500คน เลี้ยงพระอีกวันเป็นพันรูปทุกวันติดต่อกันนานหลายสิบปี ถ้าไม่รวยจริงนี่ทำไม่ได้แน่ ถ้าไม่ศรัทธาสุดจิตสุดใจก็ทำไม่ได้อีกเหมือนกัน ท่านเศรษฐีมีคุณสมบัติทั้งสองข้ออย่างครบถ้วนท่านเป็นตัวอย่างที่ดีของคนรวยที่หมั่นทำบุญทำทานอย่างต่อเนื่องแล้วก็ยึดมั่นในพระพุทธศาสนาชั่วชีวิต ถ้าคนรวยในโลกนี้มีจิตใจได้สัก1 ใน 100ของท่านอนาถบิณฑิกะเศรษฐี เชื่อไหมครับว่าโลกของเราคงจะมีสภาพที่ดีกว่านี้อีกเยอะเลยทีเดียว